ทุเรียนทุ่งนาใบเหลือง แก้แบบนี้
เหลืองแบบว่าใบ เล็ก สุดๆนะฮะใบเล็กสุดๆนะฮะ จะแก้ยังไงดี นี่เราอยู่สวนทุเรียนนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ จริงๆแล้วใบเหลืองพวกนี้มันเกิดจากอะไรครับ ก็มี2อย่างนะครับ ก็คือ1นะครับความชื้นนะครับนี่ อันนี้เป็นเครื่องวัดดินนะฮะ เนี่ยเราวัด pH แล้วก็เราก็มาวัด ความชื้นนะครับ วัดความชื้นนะฮะโอ้ความชื้นนะครับ หลังจากฝนตกมาใหม่ฮะประมาณ 33% นะครับทั้งแปลงเลยนะฮะ30 กว่านะครับ ทุเรียนที่ปกติประมาณ ค่าดินประมาณ 5.5 นะครับแล้วก็อันนี้ประมาณ 33% นะครับ ปกติแล้วเนี่ยความชื้นที่เหมาะสมสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ก็คือเรา ประมาณ 25% นะครับก็จะพอดีนะครับ มันก็เลยส่งผลให้เกิดอะไรครับอาการใบเหลืองอย่างเงี้ย นะส่งผลให้เกิดอาการใบเหลืองแล้วก็ใบเล็กด้วยนะฮะเพราะหน้าแล้งนี่ใบเขียวสวยนะครับใบใหญ่ด้วยนะครับ แต่ทำไมหน้า <laughs> ฝนนะครับ หลังจากเจ้าของสวนกลับมาจากญี่ปุ่นนะฮะก็ใบมันก็จะเล็กอย่างนี้นะครับเห็นไหม ใบเล็กเหลืองนะฮะนี่ใบใหม่นะฮะ <laughs> นะครับแสดงว่ารากมันไม่ทำงานนะครับนะความชื้นสูงเกินไปนะครับ ก็อย่างนี้ครับ วิธีการก็คือเราจะต้องมาพรวนดินนะฮะ สั่งเขาให้พรวนดินนะพรวนดินประมาณนี้ฮะ พรวนดินเพื่อให้ ออกซิเจนนะครับเข้าสู่รากนะฮะรากอยู่แถวนี้ พรวนดิน ให้มันโปร่งหน่อยนะฮะพรวนดินเข้าไป ประมาณนี้ จะข้างใดข้างหนึ่งก็ได้หรือทั้งหมดก็ได้ครับพรวนดินไป นะรากมันจะอยู่ประมาณลึกประมาณ10 เซนนะทุเรียนเล็กๆประมาณนี้ นะนี่เป็นดินเหนียวนะครับพวกนี้นะครับมันเก็บความชื้นสูงมากนะครับ นะฝนตกเท่าไหร่มันก็อมอย่างนั้นแหละไม่ยอมคายออกมาทันที นะครับเราก็ต้องมาพลิกดินหน่อย นะครับ ประมาณนี้ สลับกันนะครับซ้ายกับขวานะซ้าย ครั้งหนึ่งนะครับเดือนหน้ามาสลับขวา นะครับ หรือจะทีเดียวก็ได้นะฮะ <laughs> จะพรวนทีเดียวก็ได้เพื่อให้มันมีการ ระบายความชื้นไปนะครับ นะนี่คือลักษณะของ การแก้ไขนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับมาแน่นอน <laughs> หลังจากกลับญี่ปุ่นมาเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ใบหายหมดเลย
นะครับ
เออ แมงกัดกินหมด
แมงก็
เนี่ยเพิ่งมา
กิน
ปรับ ใบใหม่
เพิ่งสร้างใบใหม่ใช่ไหมอันนี้
ใช่ใช่ครับ
แต่ใบคราวนี้ก็ใบเล็กคราวนี้
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
จริงๆแล้วมันเกิดจากความชื้นนะฮะความชื้นในดินตอนนี้มันเข้าสู่ฤดูฝนไง
ครับนี่มันก็ชื้นอยู่เลย
นะ ชื้นมากๆเพราะว่ามันเป็นดินนาใช่ไหมครับ
ครับเป็นนา
ดินนามันเป็นดินเหนียวอ่ะ นะฮะอุ้มน้ำมากๆเลยนะฮะ
แต่ว่า หน้าดินก็สวยแต่ว่าดำเหมือนกัน
หน้าดินดำสวยอยู่ นะเราต้องพยายามพลิกให้มัน ให้อากาศเข้าไปนะครับเพราะรากมัน
นี่เพิ่งไม่ได้ใบใหม่หรอกใบเก่าแต่ก่อนเละหมดเลย
ไม่สามารถดูดออกซิเจนขึ้นมาได้ โอ
นี่กัด้พุ่นหมดเลย
ครับ แต่ต้นนี้ก็ดูดีขึ้นนะต้นนี้ดูดีอยู่มันออกข้างเนาะ
แต่เที่ยว ให้ร้านดูว่าไม่ได้ฉีดพวกยาพวกแมลงอะไรให้ฮอร์โมนอย่างเดียว
ครับ
นี่ใบมัน พุ่นมาเลย นี่เพิ่งได้ใบใหม่
นะฮะ คือแสดงว่าสวนคุณณัฐวัฒน์นี่ น่าจะ แมลงดุ
ครับ <laughs> แต่นี่มันมารักษาเองไงเขายังชั่วแล้ว
ครับน่าจะดีขึ้นนะครับเกิดการขาดธาตุอาหารนิดนึง
ครับ
นะครับ นะเพราะว่ามันชื้นนะฮะมันชื้น
ไอ้นี่หมอนทอง ไอ้หมอนทอง
ใบเหลืองชัดเจนนะฮะ ตรงกลางเป็นสีเขียวนะครับ โอ้ต้นนี้เหลืองอ๋อยเลยฮะเหลืองแบบว่าไม่มีเส้นเลยนะครับ เนี่ยเหลืองต้นนี้
แต่ ว่าโคนมันใช้ได้แต่ว่า
ใช่ไหมโคนใหญ่ขึ้นนะฮะ
โคนใหญ่
โคนใหญ่ขึ้นเยอะเลย ก่อนยังเล็กๆอยู่เลยนี่โคนใหญ่มาก แสดงว่าต้นนี้น่าจะมีราก แขนงเยอะแล้วนะ
ครับมันตกนู่นนะ
รากแขนงเยอะนะฮะ
ครับ
นี่ทุ่งนานะครับของจริงนะฮะทุเรียนทุ่งนานะฮะ เนี่ยทุเรียนทุ่งนานะฮะเห็นไหม นะ เนี่ยฝั่งขวาเป็นทุเรียนนะฮะ ฝั่งซ้ายเป็นทุ่งนานะครับ <laughs> นะฮะได้ต้นนี้ก็โอเคสูงละสวยนะฮะ เดี๋ยวต้นที่มีปัญหาเราก็แก้ไปพรวนดินนิดนึง นะฮะฉีดปุ๋ยน้ำเดี๋ยวก็ดีขึ้นครับ นะ อันนี้เท่าไหร่ฮะกี่เดือนนะฮะ
เนี่ย ตัวเนี้ย
ปีเท่าไหร่ฮะ
ปี ไม่ถึงปีหนึ่งกับไม่ถึงเดือนดิ
1 ปี 1 เดือนนะครับประมาณนี้
ปีว่า
นะครับ
ปีหนึ่ง
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาจากบ่อเฮ้ย
โอ
ได้ไหม
้ แจ๋วเลย
ได้ไหม ได้ปลาจากบ่อ
ยอดเลยนะ ฝั่งนี้ก็เขียวๆนะฮะเนี่ยให้น้ำนานะฮะ โอเคเลยนะฮะ
เจ๋ว <laughs>
โอ้แถวนี้คงจะน้ำดีมากเลย
ครับ
โอ้โหเนี่ยมันเหลืองจังเลยอ่ะต้นนี้ เหลืองมากๆนี่เกิดการขาดธาตุอาหารนะครับ แต่ยังแตกยอดอยู่นะครับแสดงว่าปุ๋ยเรายังดี นะ โอ้โหนะฮะ เหลืองเข้มเลยฮะ ซีดๆนะครับขาดธาตุเหล็ก สังกะสีนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมข้างล่างใบล่างยังเขียวเขียวสวยๆนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับก็ นะครับ ก็พามาชมทุเรียนทุ่งนานะครับ มันเป็นดินเหนียวนะครับปลูกยากอยู่นะครับแต่ ประคับประคองเอานะครับให้1 ถึง 2 ปีนะครับมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทุเรียนทุ่งนาจังหวัดอุบลนะฮะตัวนี้ แนวคิดนะฮะเผื่อใครอยาก ใช้พื้นที่ที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเอามา ทำเป็นสวนทุเรียนได้นะครับ แต่ต้องมีน้ำครับข้อสำคัญต้องมีน้ำ แต่ส่วนใหญ่ดินนาเนี่ยจะเป็นดินเหนียวนะครับมันอุ้มน้ำนะฮะต้องดูแลกันดีๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่มารับชมนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปสวนอีกสวนหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวรับชมกันสวัสดีครับ